โรงเรียนบ้านเขาขยงสุภาพที่153
ครับผมเวดูเนียเนอร์ครับจากโรงเรียนบ้านเขาทางยมสุภาพที่153
ครับหนังสือเล่มนี้ก็มีประโยชน์มากครับ ชื่อหนังสือครับ ของเล่นวิทยาศาสตร์จากบริษัท นานมีบุ๊กมีประโยชน์มากครับ ประดิษฐ์และทดลองของเล่น
ไม่พูดถึงเราเลยเราจะกลับแล้ว
ด้วย วัสดุใกล้ตัว
น้อยใจ
ภาพประกอบละเอียดเข้าใจง่ายครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่านะครับ สนุกกับแม่เหล็ก หาเส้น แรงแม่เหล็กอุปกรณ์นะครับ 1แม่เหล็ก 2จาน 3เส้นลวด แผ่นลวดนะครับหาซื้อได้ง่ายตามหมู่บ้านครับของหมู่บ้าน นี่ครับโรยลงไปเลยครับ โรยลงไป ปึ๊บนี่แม่เหล็กนะครับ
หายเพื่อดูนะครับ
นี่ครับมันจะเป็นดอกไม้ครับ ครับ นี่ครับนี่แผ่นที่สองครับ นี่ครับดอกไม้สองดอกครับ การนำเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
เราโปรยลงตรงนี้นะ โปรย โปรยลงไปโปรยสูงๆนี้ที่โปรยอีกเอามาโปรยอีกโปรยสูงๆโปรยโปรยก็ค่อยๆโปรยอย่าลงขยุ่มค่อยๆโปรยค่อยๆทิ้งค่อยๆทิ้งคุณเห็นบางอันมันตั้งขึ้นไหมคะเอามาอีกค่อยๆโปรยน้อยๆทีละน้อยๆทีละน้อยๆค่อยๆโปรย